นะครับ พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับ บักสีดาครับ แช่อิ่ม เมนูลดความอ้วนหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับ มาครับ พ้อกันกับโป่งเหน่งครับ ซัดเลยครับบักสีดาแช่อิ่ม อืม บ่ค่อยกินเม็ดนะครับเด้อผม แช่เย็นๆครับ มันก็แซ่บดีครับ อืม อืม เปรี้ยวอมหวานครับ แซ่บไปอีกแบบ แบบเกมกินเล่นครับ กากหมูมามัน มาเข้าไปครับ โอ้ปิดท้ายด้วยกากหมูพี่น้องเลย แนวสู่แขว อืม มา แซ่บดีละ เอาต้องแถว กรอบบ่กรอบ โอ้แซ่บครับกากหมู บ้าเสียงไหม ใส่ต่อแล้ว อืม มาก กรอบดีครับ ฟังได้เสียงยำอะ รู้แล้วว่ามันกรอบขนาดไหนครับ อืม ของแท้ ก็ ยำคำใดแซ่บคำนั้นครับ กรอบดีขนาด หวาน ดิ้นได้บ่ตายหมูก็ได้ เนาะ มันจะแบบแบบไม่ลิ้น ตอนคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube นะครับ โป่งเหน่งพาชิมครับ แล้วก็เพจทาง Facebook กับโป่งเหน่งพาชิมเหมือนกันนะครับเนาะ คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อน จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ครั้งต่อๆไปนะครับผม มื้อนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับเนาะ สวัสดีครับ